ค่ะเกียร์โต้พันห้าร้อยซีซีค่ะ รับประกันเลขหมายมั่นใจไม่แท้ค่ะ เค เอ และออโต้เซตเกียร์พลัสมีให้มาค่ะรับได้เปิดราคาได้ที่ หกแสนแปดหมื่น บาท
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ หกแสนแปดหมื่น ราคานี้หนึ่งท่านเลยไหมคะหน้าร้านขาวอะไรคะกดก็ร่วมมาชมกันได้และเปลี่ยนราคาได้เชิญค่ะ
ออนไลน์
มาแล้วค่ะขอบคุณค่ะสองพันเปลี่ยนที่หน้าร้านปรุสตอบบิดได้ค่ะหกแปดสองหน้าร้านสตอบบิดได้ค่ะหกแสนแปดหมื่นสองพันหกแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนแปดหมื่นสองพันนับสองหกแสนแปดหมื่นสองบาทสี่พันราซื้อสต่อยกได้เลยนะหกพันแปดพันเปลี่ยนค่ะหกพันเปลี่ยนที่ออนไลน์นะสอบบิดได้ค่ะหกแสนแปดหมื่นหกพันหกแสนแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนแปดหมื่นหกพันนับสองหกแสนแปดหมื่นแปดพันบาทราคาสู้ค่ะซื้อต่อไหมคะสอบแข่งขันราคาได้เลยค่ะก็ศูนย์เราเปลี่ยนหกแสนเก้าหมื่นสองพันค่ะหกแสนเก้าหมื่นสองพันหกแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองหกแสนเก้าหมื่นสองบาทราคาตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์นะเช็คป้ายหมายเลขค่ะสามศูนย์หกหกเจ็ดค่ะสี่พันเหรียญหน้าลานประมูลหกแสนเก้าหมื่นสี่พันหกแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนเก้าหมื่นสี่พันนับสองเก้าหกราคาเปลี่ยนเก้าแปดราคาสู้ต่อค่ะอีกสักไม้ไหมนั่นหลังสอยกได้ค่ะเจ็ดแสนบาทที่ออนไลน์เจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทสองพันค่ะเจ็ดแสนสองพันบาทเจ็ดแสนสองพันบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนสองพันบาทนับสองเจ็ดแสนสองพันบาทสี่พันราคาซื้อต่อบิดได้ค่ะเจ็ดแสนสี่พันบาทเจ็ดแสนสี่พันบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่พันบาทนับสองเจ็ดแสนสี่พันบาทหกพันราคาซื้อต่อบิดได้ค่ะหกพันราคาสู้นะที่ออนไลน์ซื้อต่อไหมคะนั่นหลังสอยกได้เลยเจ็ดแสนหกพันบาทเจ็ดแสนหกพันบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนหกพันบาทนับสองแปดพันหน้าลานประมูลเจ็ดแสนแปดพันบาทเจ็ดแสนแปดพันบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนแปดพันบาทหน้าลานประมูลก่อนนะให้ลานหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเราเปลี่ยนราคาสอบบิดได้ค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองบาทสี่พันราคาสอบบิดได้ค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนสต่อยกได้นะคะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทแปดพันราคาสู้สมาร์ทเชิญค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นพันสองศูนย์หน้าลานประมูลค่ะสองสองค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นสองบาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลสอบบิดได้ค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสองบาทสี่พันยังสู้มาทางออนไลน์ค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นสี่บาทราคาตอนนี้หกพันราคาสู้ค่ะสอบบิดได้เจ็ดแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นหกบาทที่สามศูนย์สี่เจ็ดสองสู้ต่อไหมคะหน้าลานค่ะอีกไม้เรียนเชิญนะเจ็ดแปดศูนย์สามศูนย์หน้าลานประมูลค่ะเจ็ดสามศูนย์หน้าลานสอบบิดได้เจ็ดแสนสามหมื่นบาทเจ็ดแสนสามบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นบาทนับสองเจ็ดแสนสามบาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลสู้ต่อบิดได้ยกได้นะเจ็ดแสนสามบาทราคาหน้าลานประมูลค่ะ
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ
ออนไลน์
สองพันยังไม่ยอมที่ออนไลน์ค่ะต่อไหมคะอีกสักไม้ไม้สี่พันระเปลี่ยนค่ะเจ็ดสามสี่ที่ออนไลน์ต่อยกได้เลยนะเจ็ดสามหมื่นสี่พันเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันระเปลี่ยนหน้าลานประมูลค่ะเจ็ดสามหกหน้าลานนะเจ็ดสามหกหน้าลานประมูลค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันหน้าลานประมูลสอบบิดได้สมาร์ทเรเชียนกับออนไลน์เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันราคาตอนนี้หน้าลานประมูลสอบบิดได้เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันยังสู้สมาร์ทไหมคะหน้าลานเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันที่ออนไลน์ค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดศูนย์ราคาเปลี่ยนสอบบิดได้เจ็ดแสนสิบบาทเจ็ดแสนสิบบาทนับหนึ่งสองพันราสู้เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันสี่พันสี่พันหน้าลานประมูลสอบบิดได้ค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันระเบียบที่ออนไลน์ค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันบาทราคาอยู่ที่ออนไลน์นะคะแปดพันหน้าลานประมูลค่ะเจ็ดสิบแปดหน้าลานสอบบิดได้เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันบาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลสอบบิดได้สมาร์ทเรเชนนะห้าศูนย์ราคาเปลี่ยนค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่งห้าสองราคายังสู้เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสู้ต่อไหมคะหน้าลานค่ะสี่พันหน้าลานประมูลเจ็ดห้าสี่หน้าลานสอบบิดได้ค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันบาทราคาอยู่ที่หน้าลานประมูลสอบบิดได้อิสมาริเชนนะคะเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่บาทราคาหน้าลานประมูลหกพันราคาสอบบิดได้ค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันราคาเปลี่ยนอีกสักไหมไหมคะเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันหกศูนย์เปลี่ยนหน้าลานค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นบาทเจ็ดแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นบาทนับสองเจ็ดแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลสอบบิดได้เจ็ดแสนหกหมื่นบาทราคาหน้าลานประมูลค่ะ
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามไหมค่ะ
ตกลงขายที่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทที่คุณลูกค้าหน้าลานค่ะใช้ป้ายหมายเลข หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดค่ะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดประมูลได้เป็นราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทขอบพระคุณคุณลูกค้าหน้าลานค่ะถัดมาดูต่อชม